สวัสดีครับเนเมนเจอร์กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้มาเสนองานตัวใหญ่ๆ ของทางค่าย DC บ้างนะครับ เป็นงาน สิบสอง นิ้ว เรียกว่า Superhero Real Moves นะครับ จุดขยับหลายจุด ไม่เออมากกว่าของ Marvel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยนะครับ ครับเริ่มต้นด้วยเซตแรกที่เก็บสะสมเลยนะครับ ไปเห็นใน Toys R Us ตัวแรกเอ่อซื้อมา สี่ร้อย กว่าบาท จากจริงๆแล้วมันขายประมาณ ห้าหกร้อย นะครับ ก็คือชุด Aquaman สี่ตัวนี้เลยนะครับ น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือของ Aquaman เขาจะไม่มีอาวุธอะไรมาให้เลยนะ แต่ว่าจุดขยับเขาจะเยอะกว่าของ Marvel Titan นะครับ อันนี้ส่วนหัวมันก็จะน้อยนิดนึงนะเพราะติดผม ผมสวยเก๋ของเขานะครับ แล้วก็ช่วงแขนนี่ขยับได้ นี่นะครับ แล้วก็งอได้อย่างนี้นะครับ ทำมือไว้ถืออาวุธนะ แต่ไม่มีอาวุธให้นะครับ นี่จะได้เหมือนกัน กางแขนได้ประมาณนี้นะครับ ได้แค่นี้ แล้วก็จุดขานะครับ นี่ มีข้อต่อเพิ่มให้นะครับ ซึ่งทางมาเวลไม่มีนะครับ พอซื้อตัวแรกเสร็จปุ๊บ ก็ติดใจนะครับ หาตัวที่สองที่สามมาที่สี่มาเรื่อยๆ ตัวที่สองจะเป็นตัวนี้ นางเอกของ Aquaman นะครับ ตัวนี้จะหายากนิดนึงที่สวยๆนะ เพราะว่าเขาทำหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ วาดไม่ค่อยสวย อันนี้เลือกจะเป็นสิบสิบกล่องเลยนะฮะ ได้อันนี้ดูดีที่สุดละ บางทีตัวหน้าหน้าใช้ได้ แต่ตรงหน้าอกไม่ดีนะ ก็มีนะฮะ คือการลงสีหน้าอกเนี่ยมันดูออกเลยว่าเป็นการลงสีทับเป็นส่วนที่เป็นสีเขียวของชุดนี่แหละ แล้วมันทำให้สีไม่เนียน ดูนะมันจะมีสีออกเขียวๆนิดนึง แล้วบางตัวก็ลงสีเกินชุดมาก็เลยไม่เข้ารอบนะ มีตัวเนี้ยที่ดูดีที่สุดละ นี่ทำชุดมาก็เป็นเลื่อมๆ สวยดีเหมือนกันนะครับ ให้เป็นเหมือนเกล็ดปลานะ จุดขยับก็ประมาณนี้ ขยับอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่ามันติดผมนะครับ เนี่ย บิดข้อมือได้อะเมื่อกี้ลืมบอกไปนะ ก็คล้ายกับทางมาเวลนะครับ อืม แต่ว่าเขาจะงอแขนได้จุดต่างตรงนี้เอง นี่ นี่นะครับ ก็แหกขาได้เหมือนกัน แล้วก็ นี่นะครับหัวเข่า ข้อดีของเขาคือจัดท่าไรเดอร์คิกได้ <laughs> นี่นะ โอเค ต่อด้วยตัวร้ายในเรื่องนะครับ มีสองตัว ตัวนี้พี่ชายของ Aquaman ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้จะเป็นยางเล็กๆ ยางอ่อนๆนะครับ จัดไม่ดีมาเลยเสียทรงหมดแล้วเนี่ย ตัวหน้าทำมาดีนะฮะ แต่มีปัญหาเวลาถ้าไปซื้อเนี่ย ที่ตา ก็จะลงสีไม่ค่อยเนียนอย่างข้างนี้เนียนดีนะครับ แต่ข้างนี้ไม่ไม่ค่อยเนียนมาก แต่ก็เลือกดูตัวที่ดีที่สุดมาแล้วล่ะ อ่าดูชุดเกราะก่อน มีความเป็นสีเงินเงินนะครับ ตัวนี้ อ่า เป็นเกล็ดเกล็ดนี่นะครับรายละเอียดดีนะ ก็จับจุดขยับได้เหมือนกัน ข้อดีของทาง dc เนี่ยจะผ้ามีเรื่องผ้าคลุม เป็นผ้าจริงๆนะครับ เนี่ย ลมพัดได้ <laughs> นี่นะครับ เอาเมื่อกี้ลืมให้ดูด้านหลังของสองตัว นี่นะ Aquaman ปกติใส่กล่องมามันจะไม่เห็นด้านหลังใช่ไหมฮะ อันนี้มีให้ดูก่อน เผื่อไปเจอที่ไหนมีเซลล์ขาย ก็ลองไปซื้อดูได้นะ ถ้าถ้าติดใจถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อ่า ตัวนางเอกของเราบ้าง นี่นะครับ ผมก็จะยาวถึงนี่เลย ทำให้หันหน้าหันหลังไม่ได้เท่าไหร่นะรองเท้า ตัวต่อมานะครับของ Aquaman ก็จะเป็น นี่ Black Mantis ตัวนี้ จริงๆตัวนี้จะซื้อมาตัวแรกเลยนะ เพราะว่ามันเหลือน้อยละที่ร้าน อาร์ตอนนั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวใหญ่ ตัวนี้เป็นยางนะ ต้องมาต่อเพิ่ม เนี่ย เป็นอุปกรณ์เสริม ต่อเพิ่มเข้าเจ็ตแพ็คของเขานะครับ ด้านหลังตัวนี้ เนี่ย มีความละเอียด เขาจะมีให้ในแพ็คอยู่แล้วนะครับ ตาก็เป็นตาใสๆอย่างนี้เลย ลงสีดำด้าน เท่ดีเหมือนกันนะครับ เนี่ย จุดขยับก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ติดข้อศอกตรงนี้นิดนึง เพราะว่ามันเป็นชุดเกราะของเขานะครับ เนี่ยก็เลยติดตรงนี้นิดนึง ก็เลยยืนตรงไม่ได้ งอขา กางขาได้ปกติ ก็คือถ้าซื้อตัวนี้แล้วตัวอื่นหมดก็ไม่ซีเรียส <laughs> เพราะตัวนี้มันเท่อยู่แล้วนะฮะ นี่นะครับ อันนี้จะหายากนิดนึง ก็คือชาแซม เป็นฮีโร่ตัวล่าสุดของ dc นะ ชาแซมนี่ผมว่าหน้าเขาคล้ายนักแสดงอยู่เหมือนกันนะครับ เขาทำมาใช้ได้เลย แต่ติดตรงที่ลูกตาเขาเนี่ยแหละ ลงสีอาจจะมีปัญหานิดนึง ซึ่งตัวนี้ก็ผมก็ดูดีที่สุดแล้วนะในในในห้างนะครับ อันนี้ใช้ได้สุดละ ตาจะเละๆนิดนึงนะ แต่บางตัวนี่ไม่ไม่ไม่ตรงเบ้าก็มีนะ นี่ครับ การลงสีก็จะต่างกันนิดนึงนะ เป็น เป็นสี เนี่ย เป็นเกล็ดๆเหมือน เหมือนอควาแมนเมื่อกี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสี เรียบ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 ไปเลย สีทองก็ไม่ทองนะครับ เป็นเหลืองๆ เอ่อ ส้มๆ ตามสไตล์ของสินค้าฝรั่งเนาะ อ่า อืม ชอบรองเท้านี่เท่จริงๆ อ่ะ ยก นี่นะครับ งอได้ แล้วก็ที่สำคัญคือผ้าด้านหลังนี่นะ นี่พลิ้วๆเลยนะครับ เป็นผ้า คือเซตชาแซมนี่ทำมาแค่สองตัวนะฮะ คือตัวร้ายกับชาแซมเท่านั้นเอง ตัวนี้หายากนิดนึง ลงผมว่าลงสีสวยกว่าชาแซมอีกนะ มีตรงที่เป็นหนวดครึ้มๆนิดนึงด้วยเห็นไหมฮะ พอจะดูออกไหม นะครับ แล้วก็ปากสวยปากชมพูเชียว ทำหน้ามาใช้ได้เลยนะครับ มีรอยแผล อะไรอย่างนี้ ถ้าใครลงสีเพิ่มเป็นก็น่าจะไปลองดูนะครับ ชุดก็เป็นชุดสีชุดหนังนะ เนี่ยรายละเอียดใช้ได้เลยนะครับ เป็นเงาเงาวิงวิง นี่นะฮะ เป็นเสื้อโค้ท อ๋อ ตัวนี้เป็นยางนะ นี่ เฉพาะช่วงช่วงนี้นะครับ ช่วงแต่แต่เอตัวนี้ลงไป เป็นยาง นี่นะครับ สวยเลยนะครับ เนี่ยตัวร้ายสวยกว่าตัวเอกอีก <laughs> ที่ทำเป็นยางเพื่อให้มันยกขาอย่างนี้ได้ไง นี่แหละ แต่ก็ยกไม่ได้มาก เพราะมันก็ติดติดกับเสื้ออีกนะฮะ ล้างไว้ ที่แขนก็ ประมาณหนึ่งนะครับ ยืนตรงได้ มือไม่มีอาวุธเหมือนเดิมแต่ทำท่าถือเหมือนถือปืนนะ ทั้งสองข้างเลย อ่ะ นี่เป็นเวอร์ชันภาพยนตร์นะ เดี๋ยวมาดู เวอร์ชันการ์ตูนว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ เออเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยซื้อมาเป็นลดราคาหมดเลยนะฮะ เหลือสามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่ แล้วแต่ห้างนะ แล้วแต่จะเซลล์ ทีนี้ที่ผมจะมาโชว์ต่อไปนี้เป็นซื้อราคาเต็มนะครับ เอ่อ ประมาณห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยแปดสิบห้า ถ้าจำไม่ผิดนะ ซื้อที่พารากอน ทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ตัวแรกคือ batman เวอร์ชันการ์ตูน ณ ตอนที่ซื้อมีออกมาหลายเวอร์ชันมากนะครับ แต่ว่า ก็ณวันที่ซื้อเนี่ยตัวนี้โอเคที่สุดละ ก็เลยเอามาตัวนี้ตัวเดียว มีเวอร์ชันดำน้ำอะไรทั้งหลายอย่างนะครับ จริงๆอยากได้ที่เป็นชุดสีน้ำเงินด้วยนะ แต่ ติดโควิดซะก่อน ช่วงโควิดก็เลยไม่ได้ซื้อเลย <laughs> ซื้อมาได้แค่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ไปพารากอนอีกเลยนะ เป็นปีละ การลงสีใช้ได้นะครับ ตารู้สึกจะไม่ค่อยตรงกันนิดนึงนะ แต่ก็ดีที่สุดในชุดแล้วครับ เพราะว่าใน พารากอนตอนนั้นมีแค่ แบบละ สองสาม ตัวเองนะ แล้วแล้วตอนเจ้าตัวเนี้ยเป็น basic ไง ไม่ใช่ชุดดำน้ำที่มัน คนไม่ค่อยเข้าถึงอ่ะ ก็เลย ตัวนี้คนซื้อเยอะ กว่าชุดชุดอื่นนะครับ อันนี้อ่ะ เป็นชุดสีเทานะ ในกล้องอาจจะดูเป็นสว่างเพราะเปิดไฟนะครับ อ่า จริงๆมันจะสีเทากว่านี้ ช่วงขาก็จะยกได้อย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้มันจะ ดีกว่าชาแซมนิดนึง มันจะกึกกึก กึกเงี้ย จุดขยับจะแน่นหนากว่า สมัยชุดชาแซมหรืออควาแมน เพราะนี่จะใหม่กว่านะครับ ประมาณสองปีที่แล้ว ในห้างน่าจะยังมีอยู่นะ แบบเป็นเซลล์อ่ะ นี่ผ้าเป็นกำมะหยี่นะ สวยเลย ผ้าเป็นกำมะหยี่นะครับ สวยเลย ของ batman ตรงนี้จะเป็น ห้อยมาจากตรงนี้นะครับ นี่ กะซื้อคู่เดียวแล้วหยุดแค่นี้นะครับ แต่ก็แตกลายมาเรื่อยนะ นี่คือ joker นะครับ ตอนนั้นมี ตัวเดียวเลยนะ เวอร์ชั่นเดียว แล้วก็มีตัวเดียวในพารากอนด้วย หายากพอสมควรนะครับ เพราะมันทำรายละเอียด detail ได้ สวยใช้ได้นะฮะนี่น่าดู น่ากลัวเนี่ยเหมือนกัน กับชุดสีม่วงแล้วก็ดอกไม้สีเหลืองอันนี้ชุดมันโดดเด่นมากเลยนะครับ นี่นะฮะ มือขาวหมุนได้ปกติ อันนี้สีม่วงทั้งตัวเลย อันนี้เป็นยาง เพื่อให้ขยับได้ เนี่ยเตะไปข้างหลังได้นิดนึง นะครับ เนี่ยเป็นยางตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ อืม พอเราซื้อ joker เสร็จแล้วเราก็ ลองมาดูที่พารากอนอีกทีหนึ่งก็มีโรบิน ก็จัดโรบินมาเพิ่มนะครับ นี่นะ ผมว่ามันก็สวยดีนะ หน้าของโรบิน นี่ลงสีเป็นเงาเงามาเลยนะ เหมือนชุดเกราะเขาเป็นเป็นเกราะเงาเงาไงในหนังนะฮะ แต่นี่เป็นเวอร์ชันการ์ตูนนะครับ นี่อันนี้ มีความหมุนตรงนี้ได้ด้วยนะ ซึ่งในชุดชาแซมชุดอควาแมนไม่มีนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็น Real Move ของของจริงแล้วมันขยับได้ เยอะกว่า นะครับ อนาคตไม่แน่อาจจะมีการหมุนข้อเท้าอะไรได้ก็ได้นะ อันนี้ผ้าก็เป็นเหมือน batman นะ เป็น กำมะหยี่ นี่ด้านหลังนะครับ อ่ามีโรบินแล้วก็ต้องมีแบทเกิร์ล นี่แบทเกิร์ลเวอร์ชันไหนไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมดูแล้วมันก็สวยดี เป็นจะเป็นผิวคล้ำๆหน่อยนะ ไม่แน่ใจว่าภาคเวอร์ชันไหน ผม เป็นด้านนี้อย่างเงี้ย ปะมาด้านนี้นะครับ แล้วก็การจัด ชุด ดูดีเลยทีเดียว คราวนี้มามีบิดปิด อืม คราวนี้ก็บิดได้นะ อ๋อ เพิ่ง เพิ่งจะ บิดขนาดนี้นะครับ ปกติไม่เคยบิด อันนี้ขาก็จะกึกกึกกึกสาม step สี่ step ผ้าเป็นสีเหลืองนะครับ สวยเลยนะ เนี่ยตัวนี้ก็ตัดสินใจซื้อตัวแรกๆเพราะมันเท่มากนะ นี่คือ Nightwing มันคือโรบินใช่ไหมในอนาคต นี่นะครับ มีปีกแถมมาให้ เป็นสองชิ้นประกบกันอย่างนี้นะครับ เห็นจุดนี้ไหม ข้างข้างละครึ่งนะครับ แล้วก็มีปุ่มข้างหลัง มาดูด้านหน้าต่อ ลงสีจะเป็นเงาเงา มีความด้านตรงนี้ มีความเงาตรงนี้อะไรเงี้ย เป็นจุดจุดจุดไป นี่นะครับ ตัวนี้มันเท่ดีเวลายืนในกรุ๊ป มันมีปีกอ่ะ ยืนอยู่ด้านหลังสวยๆเลยนะครับ อืม นี่นะ สุดท้ายตัวนี้หามาได้ตัวสุดท้ายก่อนที่จะไม่ได้ไปห้างเลย ตัวนี้นะครับ มิสเตอร์ฟรีซ มิสเตอร์ฟรีซนี่ค่อนข้างหายากในระดับหนึ่งเลย เพราะตัวร้ายเขาไม่ค่อยเอามาขาย แต่เห็นในอเมริกาไงในอเมซอนมีตัวนี้เป็นตัวอย่างเป็นที่ขายอยู่ก็เลยเอ๊ะไปหาที่พารากอน หาลองหาดูแล้วก็เจอจนได้นะครับ มิสเตอร์ฟรีซนี่มันทำดีนะ ตรงนี้เป็นพลาสติกใสๆนะครับ แล้วก็เป็นชุดเกราะของเขามีการลงสีใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็แต่แขนตรงนี้มัน มันมันงอได้น้อยไปหน่อยนะฮะ ถือปืนก็เลยทำท่าถือปืนได้ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่นะครับ ปืนเขาก็แถมมาให้นะ ถ้าไม่มีปืนไม่ใช่มิสเตอร์ฟรีซนะ ผมชอบตรงที่มันเป็นนี่แหละพลาสติกครอบตรงเนี้ย มันไม่เหมือนตัวอื่นดีนะครับ นี่คือด้านหลัง รายละเอียดดีใช้ได้นะครับ ในทั้งหมดนี้ถ้าเอาที่ชอบก็คือ Nightwing เมื่อกี้แล้วก็ มิสเตอร์ฟรีซเนี่ยฮะ แล้วก็ Batgirl ด้วย มันดูดีนะครับ สำหรับวันนี้กับงานมาเอ่อ DC Real Moves นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามเพจ Power Ranger Spirit Thailand แล้วก็ YouTube PR Spirit ด้วยนะครับ สวัสดีครับ